ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงจะครึ่งแล้วพ่อพี่น้อง ผม ได้งานมา นครพนมครับ ผมก็เลยจอด หิวข้าว ชีวิตคนนะครับพ่อพี่น้องมัน มันข้อดีอย่างนึงครับคือ คือได้ไปไหนมาไหนมันก็ได้เที่ยวมันได้บรรยากาศนะครับพ่อพี่น้องดูว่าอันนี้ก็บรรยากาศนาแบบบ้านนอกเองนะครับพ่อพี่น้องนี่ชีวิต ท้องไร่ท้องนาผมว่ามันมันได้ feel เลยพ่อพี่น้องเนี่ยเห็นไหมกระท่อมเนี่ย โอ้ถ้าเป็นกระท่อมผมเนี่ยผมไปกินเขาแล้ว พ่อแม่ปลูกกล้วยปลูกอะไร อย่างสวยของแก นี่ครับชีวิตแบบบ้านนอกเองนี่ครับรถผม ผมก็เปิดฝาถ่ายกินเขาแล้วพ่อพี่น้องกินเขาเนี่ยผมคนกินง่ายๆครับ พระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้ว ไฟ ทางก็เปิด ชีวิตคนเรามันก็ ต้อง เข้าบ้านเข้าช่อง พักผ่อนไปพ่อพี่น้องใครมีโอก็ทำไป ใครมีงานต่อก็ทำไป ทำก็ save save ร่างกายเจ้าของนะพ่อพี่น้องเป็นห่วงเป็นห่วงไม่ใช่หรอกผมก็เป็นห่วงทุกคนแหละครับพ่อพี่น้อง จากใจจริงเลยครับทุกอาชีพ ทุกอาชีพเลยครับพ่อพี่น้องแต่ตอนนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศเฉยๆครับ ภาพบรรยากาศ มาให้ดูครับทุ่งไหนทุ่งนาโอ้ มันเห็นแล้วมันก็มีแรงนะครับพ่อพี่น้อง ผมขับรถ ผมก็ชอบจอดนี่นะครับพ่อพี่น้องไม่มีอะไรหรอก ตามภาษา คน ชอบใช้ชีวิตแบบ บ้านๆนะพ่อพี่น้องพูดจริงเลย เนาะแก้ทุ่งแกงก็ได้พ่อพี่น้อง น้ำก็ น้ำไอ เติมน้ำมัน มาแล้วพ่อพี่น้องก็ปั๊มเข้าดีกันเข้าเองเติมน้ำมันเข้าให้น้ำเออ ครับพ่อพี่น้องก็ดีไป มันก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายได้พ่อพี่น้องน้ำขวดหนึ่งก็โอ้ ไม่รู้ขวดเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ผมกินแต่น้ำเติมน้ำมันแหละครับพ่อพี่น้อง มีอะไรหรอก ชีวิต ง่ายๆต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย มดใหญ่แล้วพ่อพี่น้องเชียร์ผมนี่ครับ <laughs> เองกินแค่มีแรงทำงานกับพ่อครับพ่อพี่น้องผมเข้าใจอยู่ครับ เข้าใจอยู่นะพ่อพี่น้องที่ผมพูดเนี่ย เองมันมดใหญ่แล้วเองแค่กินแล้วก็มีแรงทำงานกับพ่อนะครับพ่อพี่น้อง ก็นี่ผมก็เหลือไว้ได้ อืม เดี๋ยวฟิวจริงนะเอาอร่อยของเขาอยู่ มันนี่สี่สิบบาทแดงหลายๆด้วย อร่อยของเขาอยู่ครับผมพี่น้อง อยากรู้อร่อยไหมอร่อยก็ใส่ปากแล้วพอพี่น้องไม่มีอะไรหรอก มีทุนมีรอนก็อยากกลับมาอยู่บ้านเกณฑ์พ่อพี่น้องเลยเห็นบรรยากาศแบบนี้ ที่หน้าก็ มีสางมีสะมีต้นกล้วย เป็นทิว โอ้ ชอบชอบอยู่ โอ้บรรยากาศดีพ่อพี่น้องอยากให้มาสัมภาษณ์กับพ่อพี่น้องใคร ใครที่ว่า ขับรถ ลองจิรู้อยู่ครับ ไออุ่นแบบ บ้านหน้าบ้านนอกนี่จะขึ้นเลยละพ่อพี่น้อง มันมองเห็นแล้วมันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆด้วยพ่อพี่น้องมัน บางทีเองขับรถไปน่ะนึกถึงอะไรเนี่ย เออเห็นอะไรเนี่ยเองก็นึกถึง ภาพในวันวานวันเก่าๆเลย นี่ครับพ่อพี่น้อง อยากถ่ายดูแล้วพ่อพี่น้อง ไม่มีอะไรดอก กินข้าวดา กินข้าวดาก็ขี่โม่ไปดา <laughs> อันนี้ไม่ได้ขี่โม่ผมชอบจริงๆชอบอันนี้อะไรพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็เมียก็ลงกลับมาอยู่บ้านแล้วก็จะให้อยู่ยาวแล้วเมียผมก็อยู่คนเดียวอยู่ชลบุรีครับ อยู่ห้องคนเดียว นั่นแหละ ผมอยู่บ้านเมียไม่ทองเนี่ยผมก็ บ้านไม่เทาไปหาเฉียด ผมก็ชอบปักเบ็ดครับพ่อพี่น้องเรื่องจริงนี่แหละ แต่บางลำเขียวบ้านผมไม่ค่อยมีนาครับเป็นแต่ไหลอ้อยไหลมันไหลข้าวโพด แล้วก็ทำผักกาดทำสมปิแตงเติงโอ้ยแล้วแต่ใครจะทำก็ถนัดยังไงทำอย่างนั้นแหละ เออแล้วก็มีอ่างหาหอยนี่ชอบอยู่ ถ้าแบบนี้มันได้ feel ดิถ้ากระบานมีเนี่ย แล้วก็นอนเนาะพ่อพี่น้องเอาจริงๆนะลองจินตนาการไปเลยครับ นอนปักเบ็ดนี่โอ้ยมีแนวจวดนี่โอ้ย หอแดน้ำพริกก็เกลือมากับพอครับมาข้างนอกแล้วก็พักเพื่อก็ เดินหาเก็บ ตามขอบสระผักบงผักบุ้งผักแว่นผักอะไรโอ้พ่อพี่น้องเลย นึกเอาเด้อพ่อพี่น้องผมก็พูดได้สำนี้แหละผมรู้แค่นี้แหละ แต่จำได้อยู่ตอนอยู่มสองมสาม นอนปักเบ็ดนี่โอ้ยพ่อแม่ หา ฟันป่าส่องพอปักเบ็ดเสร็จก็ส่อง เอาเอาไฟฉายส่องฟันป่า มันก็ได้สรุปอีกแบบ ผมก็ไม่นานเนาะต้องได้มาอยู่บ้านแน่นอนแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ใช้ชีวิตในเมืองมาก็ โอ้ เกือบค่อนชีวิตแล้วล่ะ หลายปีแล้ว ไม่ใช่แกล้งพูดก็ ก็เห็นอย่างกันนี่ก็เลยนึกถึง ไอ้ กินไอ้แบบธรรมชาติบ้านนอกเองอะนะไอ้เมีย นี่กระท่อมนี่เห็นไหมเราเวลานั้นก็ ก่อไฟเห็นไหมเราพอไปน้องจินตนาการเนี่ยก่อไฟปุ๊บจุดยากันยุงมาสี่ห้าคนเนี่ยโอ้ย ได้ feel เลยนะพ่อพี่น้อง ถือว่าได้ feel พ่อพี่น้อง ผมกับคนผีบ้าผีบอหรอก <laughs> เขากิน ผมเนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมจะรู้อยู่ครับ ที่ผม ชีวิตผมขนาดไหนยังไงนะครับคือคือสมถะไม่มีอะไรมากมายแล้ว แต่งตัวยังรองเท้าดาวเทียมนะครับพ่อพี่น้องไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับชีวิตคนเรา นั่นแหละ เราต้องเป็นตัวของตัวเราดีสุดครับพ่อพี่น้อง ผมก็เป็นอย่างนี้ของผมครับ แต่งตัวไม่ค่อยดีอะไรกับใครหรอก กินอยู่ง่ายๆ พูดจาก็โผงผางก็แค่นี้แหละพูดจาโผงผางคือพูดจาควร ควรผ่าซากนะครับอืม อ่ะ นี่ครับ ผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากผมพี่น้องอ่ะ เขาจะหมดแล้วสงสัยต้องเติมอีกเลยพ่อพี่น้องอ่ะ นี่ครับพ่อพี่น้องสุดท้ายนี่ก็ชีวิตของเราก็เหมือนตรงนั้นนะครับมันมีมันมันมีวันสิ้นสุด มันจะชำรุด เราก็ต้องซ่อมต้องปะ ครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงครับ ชีวิต ก็เหมือน ถนนน่ะเหมือนชีวิตเราไฟฟ้าก็เหมือนสิ่งที่เติมเต็มอ่าเข้าใจเนาะ ไฟกระทังนี่ครับพ่อพี่น้อง ลมได้แต่ห้ามท่อครับพ่อแม่พี่น้อง คนเรามันไม่มีใครจะสวยหรู เหมือนไอ้ทางลาดยางเนาะพ่อพี่น้องเองก็ต้องสร้างต้องทำเอาเด้อพ่อพี่น้อง อดทนเท่านั้นครับ ฝ่าฟันทุกอย่างเดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จครับพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพ่อพี่น้องจากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วและพูดโคราชคือเก่าครับพ่อพี่น้องจะมุ่งหน้าไป ชลบุรีจะวิ่งไปทางเขาภูพานครับตอนนี้กำลังจะกินข้าวขอบคุณมากครับสำหรับชมสวัสดีครับ